โอเค มา เริ่มเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง กินก่อน
ยืดขาได้ปะ
ได้ นั่งสวยๆสิ โอเค อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในคอนคอม channel
ไม่เอากัน
ตอนนี้เรามาถ่ายของเล่นอันใหม่
อ่า อันนี้พอเมียคอนเทนต์ได้ของเล่นมาใหม่นะ
คือ
Fashion Girl เป็นบาร์บี้นะคะ
บึ้ง
นี่ ไหนดูข้างหลังก่อน
แกะ
ข้างหลังมีอะไร มีชุดด้วยนะ มีชุด มีกระเป๋ารองเท้า ลิปสติก อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน
แต่มันไม่มีเหมือน
แม่หนูหนูหิวน้ำ
วิ่งไปหาพ่อเลย
แกะ
แม่กดยังอ่ะ
แล้ว ดึงออกมาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ สวยมาก สวยมาก โอ้โห อ่ะ รีวิวให้เพื่อนๆดูสิว่า เราได้อะไรบ้างอ่ะ ลองหยิบออกมาดูสิ
หยิบไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมหยิบไม่ได้อ่ะ
หยิบมันหยิบรองเท้าได้
ฮะ
แต่มันติดอยู่นะรอง
ติดอยู่เหรอเอาแม่ช่วย
รองเท้ามันหลุด รองเท้ามันติดอยู่
นี้หรอ อ่า
บาร์บี้มันก็ยังดึงไม่
โอ้โห เพื่อนๆ เยอะเลย ปึ๊บ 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 โอ้โห แม็กอย่างเยอะ อือหือ แม็กอย่างเยอะ
พอหนูไปวิ่งขอพ่อกินน้ำหนูกินน้ำเสร็จพ่อให้อันนี้
อ้าว อ้าว อวดเพื่อนทีละคู่ ทีละคู่ ทีละคู่
หนูอยาก
พ่อให้มา พ่อบอกว่าวันนี้ถ่ายด้วย
อ่ะฮะ
อ้าวอันนี้ออก
เอาตัวด้วยเหรอ ไหนเขามีตรงเอวอยู่นะ เธอนั่งให้เรียบร้อยลูก
ทำไฟไฟของอุ้ย
อันนี้ไม่ต้องตัด เอาจากข้างหลังได้
เอามา
ห้ามดุค่ะ เราถ่ายคลิปกันอยู่นะ
เสียงมันเข้าถึง มันถึงหนู
อ้าว อุ๊ย บาร์บี้ทำผมไฮไลท์ด้วยเหรอ
โอ้ยแม่มองข้างหลังสิ
เขาหัวโล้นต้องหวีผมให้เขาดีๆ อ่ะ
เหมือนรถ ปกติหรือว่ายางเขาจะมัดให้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมามัดข้างหลังเอง
อ้าว
แม่มันมีคนมันมีไอ้นี่อยู่ข้างใน
ไม้แขวนเสื้อ มีหวีเหรอ มีหวี ไหนชูหวีให้เพื่อนดูหน่อย
อืม
นี่
แล้วก็มี
มีหวีเหรอ ไหนดูดิ มีอะไรบ้าง
เทออกมาดิ
เทออกมาเลย อ่ะไหนดูไหนดู ไหนมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
ไม่มีหวีอีกแล้วหวีหวี
ไหนไหนไหน
เอ้า ทำไมหวีมันติดกับ
ต้องหักหักหน่อย หักหักหน่อยมันติดกัน
หักใช่ไหม
โอ้หวีผมให้บาร์บี้ บาร์บี้
ได้แล้วหักอย่างนี้เลย
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ให้บาร์บี้ถือและฉีดตัวเอง
อันนั้นมีอะไรบ้างอ่ะไหนแม่ดู
เอาวันนี้มันได้เป่าผม
ไดร์เป่าผม
อืม ได้แล้ว
สวยยังสวยยัง
แม่ได้แล้วแม่
น้องสวยยัง ว้ายเปิดกระโปรงนึก <laughs> เอาดูสิน้องมีรองเท้ากี่คู่อะเอารองเท้ามาเรียงให้ดูหน่อย
ไหนอ่ะ
เท้าเรียงให้ดูหน่อยโอ้โหรองเท้าส้นสูงสวยจังเลยอะ
เอามาวาง
เอาเรียงใกล้ๆเลยลูกเรียงใกล้ๆเออเอาเรียงเป็นคู่ๆเลย
ทำไมมันวางไม่ได้อะ
เรียง
มันเป็นหญ้าไงเหรอหญ้าเทียม
ใส่
อ่ะลองใส่ให้น้องใส่ให้น้อง
ทำไม
เออ
ลองเรียงซิมีกี่คู่คอนเทนต์เรียงเรียงแบบนอนๆก็ได้
หนึ่ง
ใส่ไม่ได้
สอง
อ่าหนึ่งคู่อันนี้หนึ่งคู่
สาม
ได้ก็ของน้องบาร์บี้
สี
ใส่ไม่ได้
่
อุ้ยอุ้ยคู่นี้สวยคู่นี้สวย
อืมคู่นี้ก็
อุ้ยคู่นี้ก็สวยรัดคอเลยรัดคอตั้งอย่างนี้สิลูกรัดคอนี่
หก เจ็ด
บาร์บี้จะได้ไม่เหยียบขี้
อุ้ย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 สวย
แปด
บาร์บี้จะได้ไม่เหยียบขี้
นี่เป็นรองเท้า <laughs> รองเท้าอะไรนะเจ้าสาวอ่ะเจ้าสาว
รองเท้า
บาร์บี้จะได้ไม่ได้เหยียบ
เฮ้ยอันนี้รองเท้าที่แบบใส่ขึ้นมาสูงสูงโอ้โหอย่างเท่เลย อ่ะลองใส่ดูลองใส่ดูมีสีชมพูด้วยแล้วก็สีขาวด้วย โหมีกี่คู่เนี่ยหนึ่ง สองสามสี่
พ่อแม่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ห้าหกเจ็ดแปดคู่โอ้โห
แม่มันเปลี่ยนได้เพราะตรงเนี้ยมันถอด
มันเป็นแควกๆใช่ไหม
ถอดแล้วก็เนี้ยเสียบบาร์บี้เข้าไปแล้วก็
อันนี้เหมือนจะเป็นผ้ากันเปื้อนไหม
เฮ้ยใส่หัว ใส่หัวเข้าไป
ผ้ากันเปื้อนเฉยๆเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ข้างหลังไม่มีกระโปรงไม่ใช่เหรอ
นี่ เป็นกระโปรง
ว้าว
พ่อแม่ขอช่วยได้ไหม
ได้ช่วยได้ลูก
ไม่เอา
เหรอให้พี่เทนช่วยสิคะช่วยหวีผมนะบาร์บี้หัวล้าน
ก็มันเสร็จแล้ว
<laughs> บาร์บี้หัวล้านล่ะ
ให้ฉันนะ
ทำไมบาร์บี้หัวเปิกอย่างนั้นเพิ่งตื่นเหรอคะ
ก็มันเสร็จแล้วก็
อ๋
เอาน้องหอมหอม
มัน
อ
หน่อย
ไหนไหนมีน้ำหอมด้วยเหรอเออใช่จริงด้วย
น้องเป่าผมมาเป่า
เออ
เป่าผมเป่าหัวโล้นอะ
<laughs> เป่าผมแล้วทำผมทำผม
เออ
อื
<laughs> รองเท้าเยอะเลย
ม เฮ้ยมีหุยส่องกระจกด้านหลังได้
อ๋อมีหวีด้วย นี่นั่งสวยๆเขามีอีกนั่งสวยๆค่ะ
พ่อแม่มันมีกระจกด้วยมันต้องเอาออกจากกันเนี่ย
ไหนไหน อ๋อใช่ใช่เอาออกจากกัน
ถอดดูค่ะ
ไหนเปลี่ยนเป็นรองเท้าสีชมพูให้หน่อยสิจะได้เข้ากับกระโปรง รองเท้าสีชมพู
มันยกได้อะ
ฮะ
มันยกได้
เดี๋ยวเอาสิ
สีฟ้าอุ้ยรองเท้าเยอะไปหมด
พ่อเมฆ ไม่เปลี่ยนชุดบ้างเลยเหรอ
เปลี่ยนสิ
มาจะเปลี่ยนให้
เปลี่ยนสิ
เธอเปลี่ยนรองเท้าให้เสร็จก่อนเคไหม
อ่ะเปลี่ยนรองเท้าให้เสร็จกัน
ไม่ เอา
ยกจอกเล็ก
เขาเขาเขาอะไรอ่ะเขายกแขนทำไมอ่ะ
ก็เอาไว้ถอด
เขาไปร้องเพลง Let It Go อ่ะ
ไม่เอาไว้ถอดชุด
มาฉันถอด พ่อเมฆจับผมพวกนี้ออกไปเอาออกไปข้างหน้า มันคือสติกเกอร์ ไอ้เนี่ยมันก็หลุดตาไปสิ
เออเฮ้ยน้องโป๊แล้วรีบใส่ชุดแล้ว
นี่ ใส่ตัวน้องเข้าไป
แกะเดี๋ยวลูกแกะข้างหลังแกะยังแควกๆอ่ะ
มันแกะไม่ได้
อ๋อแกะไม่ได้ต้องใส่จากข้างบนลงไปเลย
ใช่ใส่ข้างบนลงไป
แล้วก็แกะตรงคอใช่ไหมตรงคอมีแควกๆปะ
ไม่มี
อ้าวเราจะใส่ได้ไงอ่ะ
ก็ใส่ไปเลย ใส่
ดึงขึ้นดิดึงขึ้นดิได้เปล่า
แป๊บนึงทำขาน้องดีๆก่อน
โอ้โหชุดมันน่าจะรัดเกินไปนะน้องบาร์บี้เปล่า
ชุดรัด
<laughs> จูดขาด ตูดขาด
ชุดขาดแล้วชุดใช้ขาดแล้ว
แต่ชุดชุดเดิมแหละชุดราตรีแหละสวย เดี๋ยวให้ยายตัดชุดบาร์บี้ให้ยายตัดผ้าเป็น
ยายเราเหรอ
เออยายมาริวันอะ
ใส่ชุดเดิม
เออใส่ชุดเดิม
ขอเย็บชุดจอดด้วยใบไม้
เฮ้
เย็บชุดจอด
โอ้โหเนี่ยต้องมีโต๊ะเครื่องแป้งนะเนี่ยเขามีน้ำหอมเขามีไดร์เป่าผมแล้วก็มีกระจกรูปหัวใจ มีหวีที่เอาไว้สับบนผมด้วยนะแล้วก็หวีหวีน่ารัก
คอนเทนต์กำลังเย็บมันอยู่
รองเท้านี่โอ้โหรองเท้าอย่างเยอะอะ
อืม
สุดยอดเลย
หนูจะทำชุดใหม่
อ่ะช่วยน้องใส่หน่อยน้องใส่ขึ้นมาแล้วแล้วแขนละแขนใส่ไงมันเป็นเกาะอกเหรออ่ะคอนเทนต์รวบผมรวบผม เดี๋ยวจะได้ติดติดไอ้นี่
หนูกำลังเย็บชุดอยู่
อ๋อเย็บชุดอยู่
ยังไง ก็แค่เย็บแบบ อันนี้ต้องใส่ก่อนแล้วอันนี้ก็ปิดเข้าไป
นี่ได้ยังได้ยังรวบผมน้องสวยๆสิผมน้องหัวล้านนะ <laughs> รวบผมน้องสวยๆสิ รวบผมไปไว้ข้างหลังอะ
ต้องใช้หวีอัน
<laughs> หรอ
ให้มันไปอยู่ข้างใน
อ๋อ
ได้ หลังและ
หลังจากที่แล้วมันก็
เออ อ่ะใส่รองเท้าสีชมพูให้หน่อยแม่อยากเห็นน้องใส่รองเท้าสีชมพูน้องชื่ออะไรอ่ะน้องบาร์บี้ชื่ออะไร
บาร์บี้เขาชื่อบาร์บี้
ชื่อน้องน้องอะไรนะ ชื่อน้องแยมโร
บาร์บี้
น้องบาร์บี้
เขาชื่อน้องบาร์บี้
โอเค
ใช่กำลังเย็บชุดอยู่
เย็บชุดอยู่ แหมต้องทำผมให้น้องสวย
ให้น้องบาร์บี้ดูตัวเองหน่อย
ๆนี่ให้น้องส่องกระจกส่องกระจก
ผม ผม ขี้เหร่
โอเค
ขี้เหร่ไหมอะน้องบาร์บี้อ๋อให้น้องยังเล่นได้อยู่วันนั้นน่ะ
อะไรอะ
เล่นได้อยู่
อันนี้มันเล่นไม่ได้
เล่นได้ให้บาร์บี้ยืนเดินก็ได้
เหรอ
เพราะว่ามันเหมือนกับบ้านบาร์บี้ไง กำลังเย็บชุดอยู่
อืม อืม อ่าเดี๋ยวคอนเทนต์กับคอมิกต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะจะให้น้องบาร์บี้ไปแต่งตัวนะวันนี้จะไปงานปาร์ตี้
นี่ยายเสร็จแล้ว
โอเคอ่าคอนเทนต์ไม่มีบ๊ายบายเพื่อนๆเลยบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คอนคอมด้วยนะคะบ๊ายบาย
เอ๊ะ